ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ทักทายสวัสดีกันนะคะ วันนี้ก็นะคะ ดึกๆแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้นอนบ้างเอ่ยนะคะใครที่ยังไม่นอนนะคะวันนี้ก็มาพบกับโค้ชมายสอนออนไลน์นะคะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ เคล็ดลับนะคะเทคนิคดีๆนะคะที่จะทำนะคะให้ทุกคนนะคะมีนะคะความโชคดีตลอดไปนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ วันนี้เนาะนะคะก็อยากจะ มานะคะพูดถึงเรื่องนะคะความโชคดีนะคะใครที่อยากจะเป็นผู้ที่มีความโชคดีตลอดไปนะคะวันนี้เราจะมาทำยังไงให้นะคะเรานะคะเป็นผู้ที่มีความโชคดีตลอดไปนะคะ วันนี้ก็นะคะ เป็นการทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะเราก็อาจจะเจอกันบ่อยหน่อยนึงนะคะก็นะคะมีนะคะสิ่งที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับใครที่คิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่โชคดีนะคะเกิดมาสวยนะคะสวัสดีค่ะพี่ค่ะอยากเป็นคนโชคดีโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะคุณพี่ราตรีนะคะบอกว่าอยากจะเป็นคนที่โชคดีนะคะสำหรับคนที่โชคดีนะคะแน่นอนเลยว่านะคะคนที่โชคดีไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะอยู่ที่ไหนแห่งไหนนะคะเราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะอย่างเช่นการทำงานนะคะถ้าหากว่าเรานะคะเป็นผู้โชคดีนะคะถ้าเรารับราชการเราก็ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นได้ตำแหน่งหรือว่าถ้าใครเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะก็อาจจะได้นะคะเพิ่มเงินเดือนนะคะก็คือล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่โชคดีนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเป็นผู้สำเร็จและมาเป็นผู้ที่โชคดีนะคะเรามาดูกันก่อนว่านะคะหลายคนอาจจะเชื่อในเรื่องของดวงใช่ไหมคะหลายคนอาจจะเชื่อในเรื่องของดวงไหนใครที่นะคะเชื่อของเรื่องของดวงนะคะกด1มานะคะใครเชื่อเรื่องดวงกด1มานะคะและใครที่ไม่ได้เชื่อเรื่องดวงนะคะกด0นะคะใครที่ไม่เชื่อเรื่องดวงกด0นะคะอ๋อกด1นะคะโอเคเก่งมากเลยนะคะคุณพี่บอกว่าเชื่อเรื่องดวงนะคะหลายคนก็นะคะทำไมนะคะคนเรานะคะถึงมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะบางคนก็เชื่อว่านะคะการที่เราโชคดีนะคะเป็นที่ดวงของเรานะคะเราเกิดมานะคะเรามีดวงที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะโอเคนะคะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างหลายคนก็เชื่อว่าการที่เราโชคดีเป็นเพราะว่าดวงนะคะแต่หลายคนนะคะก็มีความเชื่อว่าการที่เราโชคดีนะคะไม่ได้เป็นเพราะดวงของเรานะคะทีนี้นะคะ ก็นะคะแน่นอนอยู่แล้วว่าคนเรานะคะก็ต้องมีความคิดที่มันนะคะแตกต่างกันนะคะคนนึงก็เชื่อคนนึงไม่เชื่อทีนี้นะคะการที่เรามีความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะมันก็เลยนะคะถูกนะคะกฎเหล่านี้นำเอามาใช้ในทางฟิสิกส์นั่นเองนะคะมาคำนวณค่าเฉลี่ยของโลกของเรานะคะก็เลยเอาถูกมาใช้ในทางวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์เนาะทีนี้นะคะพอนะคะเรานะคะรู้ว่านะคะบางทีเหมือนกับการที่เราโยนเหรียญขึ้นไปนะคะโยนเหรียญขึ้นไปทีนี้พอเราโยนเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อว่าคือหนึ่งหลักมันต้องออกหัวใช่ไหมคะ สองคือมันต้องออกก้อยนะคะถ้าหากว่าเรามีความเชื่อว่านะคะคนเรานะคะ กฎค่าเฉลี่ยเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันมันก็จะมีสมมุติว่าเราโยนเหรียญไปนะคะ1ล้านครั้งนะคะที่มันโอกาสที่มันจะออกก้อยนะคะมันก็ย่อมที่จะ500,000นะคะครึ่งต่อครึ่งออกหัว500,000นะคะทีนี้รวมกันแล้วก็คือเป็นล้านหนึ่งนะคะทุกอย่างก็จะเป็นอย่างละ50 50ใช่ไหมคะทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องของดวงของคนเรานะคะเราแน่นอนอยู่แล้วว่านะคะในการโยนเหรียญนะคะเราก็มีทั้งหัวนะแล้วก็มีทั้งก้อยนะคะแตกต่างกันออกไปก็คนละครึ่งนะคะแต่ว่าชีวิตของคนเรานะคะทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเชื่อว่าคนเราต้องนะคะมีความโชคดีใช่ไหมคะมีความโชคดีเท่าไหร่คะความโชคดี 50% ใช่ไหมคะแล้วก็ความโชคร้าย 50% นะคะคืออย่างละครึ่งแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วในชีวิตของคนเรานะคะเชื่อว่าหลายคนก็นะคะอยากจะโชคดีแต่หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเกิดมานะคะเกิดมาคือเราเนี่ยช่างเป็นคนที่โชคดีเหลือเกินนะคะเกิดมาสวยมาสูงขาวร่ำรวยนะคะมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเพียบพร้อมเลยนะคะก็คิดว่าเราเกิดมาโชคดีแต่ว่าหลายคนนะคะทำไมเกิดมาช่างเตี้ยช่างดำนะคะ จนค้นแค้นอาคับนะคะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีรถไม่มีบ้านนะคะไม่มีแม้กระทั่งการงานที่ดีนะคะทำไมฉันช่างเกิดมาแล้วก็อาภัพอับจนจังเลยนะคะแล้วก็นะคะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองทำไมรู้สึกไม่โชคดีนะคะความเป็นจริงของคนเรานะคะมันนะคะจะไม่ได้มีความโชคดีทั้งนะคะโชคร้ายปะปนกันไปนะคะทีนี้บางคนก็โชคดีเลยนะคะบางคนก็โชคร้ายเลยนะคะซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ยุติธรรมนะคะทีนี้เราก็มาพูดถึงต่อนะคะว่านะคะเราอยากจะโชคดีนะคะเราจะทำยังไงนะคะแน่นอนว่านะคะเรานะคะเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะเราจะไม่ได้รอให้ทุกอย่าง เป็นความโชคดีเนาะนะคะหลายคนก็รู้สึกว่าถ้าถามตัวเองนะคะวันนี้ถามว่าเอ๊ะตัวเรามีความโชคดีไหมนะคะตัวเรามีความโชคดีไหม ก็ขอตอบแบบเข้าข้างตัวเองเลยนะคะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะฉันโชคดีนะฉันเกิดมานะคะ95%ของคนเรานะคะจะบอกว่าตัวเองน่ะมีความโชคดีนะคะเช่นวันนี้นะคะอย่างหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักมายมาก่อนเช่นสมมติว่าเอ๊ะวันนี้เรามีงานประจำทำนะคะมีงานประจำรับราชการนะคะมีงานประจำทำมีเงินเดือนนะคะมีรถมีบ้านนะคะมีทุกอย่างเลยทำไมนะคะเราเกิดมาโชคดีจังเลยนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เรานะคะจะโชคดีในวันนี้นะคะทุกครั้งนะคะ สิ่งที่ผ่านมาที่มันนะคะทำให้เรามามีวันนี้นะคะเราไม่ได้เพียงแต่โชคดีอย่างที่เราเกิดมาแล้วโชคดีเลยนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราโชคดีนะคะทีนี้หลายๆคนนะคะอาจจะเคยนะคะเคยไหมคะสมัยก่อนที่เรามีรายการนะคะรายการที่เขาบอกว่าเอ๊ะทานกินมาม่าแล้วนะคะเราก็ส่งซองนะคะส่งซองมาม่านะคะสมัยก่อนก็จะมีถ้าใครเกิดทันเนาะอันนี้ไม่ได้บอกว่าแก่นะคะถ้าใครเกิดทันก็ สมัยก่อนจะมีบอกว่าส่งมาม่านะคะไปชิงโชคนะคะไหนใครเคยส่งมาม่าไปชิงโชคแล้วก็ได้โชครางวัลบ้างคะบอกได้เลยว่านะคะเคยนะคะตัวมาเองก็เคยเอานะคะซองมาม่าไปชิงโชคแล้วนอกจากนี้มีอะไรมีฝา M100 นะคะทุกคนมีฝา M100 แล้วก็เอานะคะไปชิงโชคเหมือนกันนะคะชิงโชคเหมือนกันแต่นะคะปรากฏว่านะคะเราเอาไปชิงโชคเราไม่เคยมีดวงเรื่องนี้เลยหรือว่าใครที่ซื้อหวยบ้างไหมคะใครที่เคยซื้อหวยบ้างไหมแล้วเป็นยังไงบ้างคะซื้อหวยโชคดีไหมเอ่ยนะคะบางคนอาจจะบอกว่านะคะคือนะคะดวงดีมากเลยดวงมากับลาภลอยดวงมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะก็ซื้อหวยนะคะถูกหวยแต่ว่าสำหรับตัวเราเองนะคะถ้าหากว่าวันนี้เราจะไปซื้อหวยเนาะนะคะเราก็ไม่มีโชคทางด้านนี้หรือสมัยก่อนเคยมีไหมคะว่า เคยซื้อไอติมไหมคะไม้ไอติมที่มันมีนะคะรูปหรือมีเป็นสีแดงๆนะคะถ้าหากว่าเรากินแล้วนะคะเราก็จะสามารถใครมีสีแดงแล้วเราก็เอาไปแลกได้อีกนะคะเพื่อว่า เป็นไม้ไอติมฟรีนั่นเองนะคะในก่อนๆเนาะนะคะก็เชื่อว่านะคะเนี่ยคือเป็นเรื่องของดวงนะคะ เราก็เคยเหมือนกันแต่เราไม่เคยนะคะที่จะได้นะคะโชคดีเหล่านี้เลยและก็นะคะสมัยก่อนที่เรานะคะ เราเรียนหนังสือเนาะมีบางวิชาที่เราเรียนไม่เก่งนะคะบางวิชาที่เราเรียนไม่เก่งแล้วทีนี้นะคะเราก็คิดว่าเอ๊ะเนี่ยบางวิชาวิชานี้เราไม่เก่งหรอกแต่ว่าเราจะเข้าไปลองเดาข้อสอบดูนะคะแล้วก็ให้นะคะมันผ่านปรากฏว่านะคะเราเข้าไปเดานะคะไปทำข้อสอบในวิชาที่เราไม่ถนัดเลยนะคะก็ปรากฏว่าไม่ผ่านนะคะมิฉะนั้นนะคะเราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะนะคะการที่เราจะมีโชคหรือว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องนะคะ ใช้ความพยายามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือว่าเป็นการทำงานนะคะในวันนี้นะคะที่เราเข้ามาทำงานประจำหรือว่ารับราชการบางคนก็อาจจะรับราชการนะคะการที่เราจะเข้ามาสอบนะคะมาเป็นพนักงานประจำเนี่ยเราก็ต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะอันนี้ก็คือพูดถึงความโชคดีนะคะแต่ว่านะคะคนเรานะคะถ้าเราจะรอโชคชะตาหรือว่าดวงเลยนะคะมันก็คงไม่ได้ก่อนอื่นเลยนะคะเช่นสมมุติว่าในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะวันนี้อยากจะถามทุกท่านว่าถ้าเราเปรียบในเรื่องของความโชคดีเป็นการปลูกต้นไม้หลายๆคนนะคะอยากปลูกต้นอะไรบ้างคะบางคนบอกว่าอยากจะปลูกนะคะไม้ยืนต้นนะคะมะม่วงนะคะมะม่วงอะไรอีกนะคะที่มันเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ที่สามารถเก็บนะคะผลผลิตได้นานๆนะคะแต่บางคนก็บอกว่าอยากจะปลูกอะไรที่มันแบบว่าได้ผลลัพธ์ไวๆนะคะได้กินไวๆเช่นอาจจะปลูกถั่วงอกนะคะปลูกถั่วงอกทีนี้นะคะถั่วงอกก็อาจจะใช้นะคะเพียงระยะเวลา 4-5 วันก็สามารถที่จะเป็นถั่วงอกได้เลยทีนี้เราก็มาดูต่อว่าการที่ตัวเรานะคะจะปลูกต้นไม้ได้เนี่ยเราคิดว่ามันจะมีนะคะมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้นะคะต้นไม้ของเรามันเจริญงอกงามแน่นอนอยู่แล้วว่านะคะ การที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือมีอะไรบ้างคะมีความชื้นนะคะความชื้นก็คือในเรื่องของน้ำนั่นเองนะคะในเรื่องของน้ำหรือว่านอกจากน้ำแล้วมีอะไรอีกก็มีแสงแดดใช่ไหมคะมีแสงแดดนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะมีปุ๋ยนะคะมีการนะคะเตรียมเพาะปลูกเตรียมดินก่อนนะคะแล้วก็มีการเอาเมล็ดนะคะไปแช่แล้วก็เอามาปลูกนอกจากว่าการปลูกแล้วนะคะเราจะปลูกอย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องนะคะใช้ระยะเวลาในการที่จะดูแลให้ต้นอ่อนของเราเติบโตนะคะถ้าหากว่าเรานะคะใช้น้ำที่มันมากไปนะคะมันก็จะทำให้นะคะต้นอ่อนของเรานะ มันตายได้หรือว่านะคะ ถ้าหากว่ามันขาดน้ำมันก็อาจจะทำให้ต้นอ่อนของเรามันเหี่ยวได้นั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ถ้าสมมุติว่ามันเจอแสงแดดนะคะต้นอ่อนที่มันยังไม่แข็งแรงนะคะมันเจอแสงแดดมันก็จะทำให้เหี่ยวแล้วก็ตายได้ในที่สุดนะคะมิฉะนั้นนะคะสิ่งที่นะคะมายเองได้พูดมาเมื่อกี้นะคะว่าเอ๊ะองค์ประกอบที่จะทำให้นะคะสิ่งต่างๆที่ทำให้ต้นไม้ของเรามันเจริญเติบโตงอกงามได้นั่นก็หมายความว่านะคะมันต้องมีสภาวะที่เหมาะสมนั่นเองนะคะถ้าหากว่าต้นกล้าต้นไม้เหล่านั้นนะคะที่เราได้ทำการปลูกไว้นะคะถ้าหากว่ามันไม่ได้อยู่ในสภาพหรือสภาวะที่เหมาะสมนะคะมันก็จะไม่เจริญเติบโตงอกงามนะคะมิฉะนั้นชีวิตคนก็เช่นกันนะคะการที่นะคะเรานะคะ จะนะคะประสบผลสำเร็จหรือว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าเรานะคะอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะคะก็จะทำให้เรานะคะทำสิ่งนั้นสวัสดีกันได้เลยนะคะ นะคะก็นะคะสำหรับใครที่นะคะวันนี้เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์นะคะเราก็นะคะต้องมาสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับตัวเราเพราะว่านะคะเราไม่ใช่พืชนะคะเราไม่ใช่สัตว์แต่ว่าเราเป็นมนุษย์เรานะคะสามารถที่จะสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับตัวเราให้กับตัวเราเองให้กับตัวเองได้นะคะวันนี้เช่นสมมติว่านะคะเรานะคะเปรียบเทียบกับลิงเนาะเปรียบเทียบกับลิงลิงนะคะมีความเชี่ยวชาญในด้านของการปีนต้นไม้ใช่ไหมคะลิงมีความเชี่ยวชาญในด้านการปีนต้นไม้หรือว่าปลานะคะมีความเชี่ยวชาญแพ้บัวขาวอย่างแน่นอนนะคะเชื่อว่าคือไม่ต้องเอาหลายยกนะคะทุกคนเอาแค่ยกเดียวก็พอนะคะคือ มิฉะนั้นนะคะ ก็คือว่าถ้าหากนะคะเรานะคะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเช่นเดียวกันกับนักมวยใช่ไหมคะบัวขาวถ้าให้บัวขาวเขาไปนะคะ ไปไดกอล์ฟนะคะก็คงจะตีนะคะไดกอล์ฟไม่ถูกหลุมไม่ลงหลุมไม่แม่นอย่างแน่นอนนะคะเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะคะมันก็จะทำในสิ่งนั้นไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะคำว่าโชคดีของเรานะคะในตรงนี้มันก็หมายความว่าเราจะไม่ได้รอนะคะให้เราเป็นผู้ที่มีความโชคดีแต่เราจะเป็นผู้ที่สร้างสภาวะเช่นเดียวกันกับวันนี้นะคะหากว่า เรานะคะเรียนจบเช่นบางคนอาจจะจบวิศวะมานะคะแต่ว่าคือบางทีถ้าหากว่าเราไปสมัครงานแต่ว่ามันไม่มีงานที่เป็นวิศวะนะคะแต่ว่าเราก็ไม่นะคะเราก็ไม่ทำงานนั้นเลยเราก็อาจจะกลับมาอยู่บ้านนะคะถามว่าเราได้งานไหมเราไม่ได้งานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเลือกงานเราคิดว่างานนั้นมันไม่ตรงกับเรานะคะเช่นบางคนนะคะอาจจะจบบัญชีมานะคะแต่ว่าไปสมัครเป็นคุณครูสอนเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าหากว่าเราจะรอให้นะคะเนื้องานของเราที่เราไปสมัครเนี่ยคือมันตรงตามความต้องการของเราเลยเราก็คงไม่ได้ทำอะไรพอดีนะคะเช่นเดียวกับสมมุติว่าเราอยากจะทำนาใช่ไหมคะเราอยากจะทำนาแต่เราต้องรอฝนนะคะเราต้องรอฝนถามว่านะคะปีนี้เราจะได้ทำนาไหมเราก็คงไม่ได้ทำนาอย่างแน่นอนนะคะมิฉะนั้นนะคะเราต้องเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเช่นสมมติว่า เราอยากจะทำนาแต่มันยังไม่ได้ถึงฤดูการทำนานะคะเราก็สามารถที่จะสร้างสภาวะโดยการที่เรานะคะไป สูบน้ำเข้ามานะคะแล้วก็มาทำนาปังแบบนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะมีข้าวกินนะคะแต่ถ้าหากว่าเรารอฝนนะคะแน่นอนว่าเราก็ต้องนะคะตายอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีข้าวกินนะคะอันนี้ก็นะคะบอกได้เลยว่านะคะเราสามารถที่จะสร้างสภาวะที่เหมาะสมได้เช่นกันนะคะเช่นกันเดียวกันกับหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นนะคะ สัตว์2ชนิดใช่ไหมคะ ชนิดแรกเลยก็คือจิ้งจกใช่ไหมคะจิ้งจกเนี่ยก็คือมันแน่นอนแหละว่าจิ้งจกมันสามารถที่จะปรับตัวนะคะอยู่นะคะบริเวณสมมุติว่ามีสีขาวมันก็ปรับตัวเป็นสีขาวอยู่ฝาผนังอยู่หลังคานะคะมันสามารถที่จะปรับตัวได้ทุกที่เลยแต่นะคะจิ้งจกเวลาที่มันหิวนะคะมันก็จะเดินนะคะเดินเดินเดินออกไป ตรงที่มันมีแสงไฟมีแมลงนะคะมันก็ค่อยไปกินแมลงมันก็จะหากินไปเป็นวันๆวันๆไปนะคะแต่ว่ามันต่างกันกับสัตว์ก็คือ แมงมุมนะคะแมลงมุมหรือแมงมุมนะคะแมงมุมน่ะคือเขาก็จะเป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมโดยเขาอาจจะไม่ได้หิวนะคะแต่เขาจะมีการถักทอใยให้เป็นแปดเหลี่ยมสวยงามเลยโดยยังไงคะคือมีความละเอียดนะคะในการที่จะสร้างนะคะใยของตัวเองแล้วก็ล่อแมลงนะคะให้มันมาติดกับดักนะคะที่ใยของตัวเองหากว่านะคะแมลงมุมหิวแล้วนะคะหิวเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะมีอาหารกินได้ตอนนั้นเลยคือจะไม่ได้รอให้หิวนะคะเราถามว่าวันนี้หากเป็นตัวเรานะคะเราจะนะคะเป็นนะคะแมงมุมหรือว่าเราจะเป็นจิ้งจกนั่นเองนะคะอันนี้นะคะตัวเราในวันนี้นะคะเราไม่อยากจะให้ทุกคนรอนะคะว่าเราจะต้องมีโชคเราจะต้อง รอนะคะว่าให้เราเป็นผู้ที่โชคดีแต่วันนี้เราจะเป็นผู้ที่สร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับตัวเราเองนะคะวันนี้นะคะถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากเลยนะคะกับการที่เรานะคะเข้ามาในบริษัท theicon นะคะตอนนี้ก็นะคะเป็นบริษัทออนไลน์อันดับหนึ่งนะคะออนไลน์อันดับหนึ่งและก็มีระบบการจัดการการเรียนการสอนมีระบบ Dropship Fulfillment ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ปีนี้นะคะได้มีการนะคะทุ่มทุนนะคะในการที่จะโฆษณาการตลาดไม่ว่าเราจะไปเซเว่นนะคะเราจะไป ห้างนะคะสรรพสินค้าหรือว่าจะมีทางด่วนเหล่านี้เป็นต้นนะคะต่อไปเราก็จะพบกับนะคะบริษัทของเราดิไอคอนนะคะพบกับสินค้านะคะของเราทั่วเต็มเมืองไปเลยนะคะอันนี้นะคะก็แน่นอนอยู่แล้วว่าหากวันนี้นะคะทุกๆท่านที่เข้ามาในตรงนี้นะคะแน่นอนว่านะคะมันก็คือสภาวะที่เหมาะสมนะคะที่ทำให้นะคะ คนรู้จักเรานั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะได้สร้างตัวเองนะคะให้เป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมนั่นเองนะคะวันนี้ก็หลายท่านนะคะก็ยังไม่ได้นอนนะคะก็มาทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะคุณพี่ลาตีนะคะก็ ยังไม่ได้นอนเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอยากจะทักทายนะคะสวัสดีกันก็สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะคะถ้าหากว่าวันนี้เนาะหลายคนอยากจะเป็นผู้ที่โชคดีนะคะเราต้องนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ที่มีความโชคดีตลอดไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็นะคะมีเทคนิคดีๆมีสิ่งดีๆนะคะของเพจโค้ชมายสอนออนไลน์นะคะสอนขายออนไลน์มาแบ่งปันนะคะเทคนิควิธีการที่จะทำให้ทุกท่านนะคะมียอดขายทำให้ทุกท่านนะคะขายดีนะคะ โอเคนะคะต่อไปนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ เรานะคะต้องเป็นผู้ที่สร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับตัวเราด้วยนะคะวันนี้นะคะนอกจากว่าตัวเราเองแล้วนะคะเป็นนักสร้างที่สภาวะที่เหมาะสมแล้วนะคะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะให้มีทักษะมีกระบวนการการทำงานนะคะครูไม้สวยมากค่ะสวยตอนดึกนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวยตอนดึกนะคะ โอเคเราต้องเป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมนะคะนอกจากว่าตัวเราเองนะคะเป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมแล้วนะคะเราพัฒนาตัวเองให้เป็นนะคะผู้นำนะคะผู้นำไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำงานวันนี้นะคะหากว่าเรานะคะยังมีทักษะที่มันเดิมๆอยู่นะคะมันก็จะไม่สามารถที่จะนะคะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเราหรือว่าเปลี่ยนแปลงองค์กรได้นะคะเราก็ต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองทักษะต่างๆที่มีในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะคะในเรื่อง ของการโพสต์ขายสินค้าหรือว่าในเรื่องของการยิงแอดนะคะตรงนี้เราก็จะมาส่งต่อให้กับทีมงานของเราด้วยนอกจากว่าตัวนะคะ ตัวเราแล้วเป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมนะคะเราก็ยังมีทีมนะคะที่เป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมด้วยนะคะวันนี้เนาะนะคะใครที่ยังไม่นอนนะคะก็มาทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะอาจจะเจอไม้นะคะบางวันนะคะเพราะว่านอกจากว่าเราทำงานประจำแล้วนะคะเราก็ยังมีนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะงานเสริมนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านหรือว่านำเทคนิคดีๆมาส่งต่อนะคะวันนี้นะคะก็นะคะหากว่าท่านใดนะคะอยากจะเป็นผู้ที่มีความโชคดีตลอดไปนะคะเราต้องนะคะสร้างสภาวะที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะมีหลายคนนะคะที่มีความรู้ความสามารถแต่ว่าเรานะคะอาจจะอยู่ไม่ถูกที่นะคะเรานะคะอาจจะขยันไม่ถูกทางนะคะวันนี้นะคะถ้าหากว่าเราขยันไม่ถูกที่ขยันไม่ถูกทางเนาะนะคะมันก็อาจจะทำให้เราไม่ได้เข้าใกล้ความสำเร็จเลยหรือเราไม่ได้เข้าใกล้นะคะ รายได้ที่เราต้องการเลยนะคะมิฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรานะคะวันนี้ก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะคะนอกจากว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเราแล้วให้เป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องเป็นผู้ที่มีความคิดดีนะคะมีความคิดดีนะคะมีการคิดบวกนะคะแล้วก็พูดดีทำดีคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะ นำพาเราไปพบเจอสิ่งที่ดีๆนะคะและก็สิ่งสำคัญนะคะวันนี้ถ้าหากว่าเราคิดดีเราก็นะคะจะส่งผลทำให้เราพูดดีนะคะการพูดดีนะคะก็จะนำพาไปถึงการกระทำในสิ่งที่ดีๆและก็จะส่งต่อกับองค์กรของเรานะคะให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะมิฉะนั้นนะคะวันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะหากว่าเราอยากจะเป็นผู้ที่มีความโชคดีนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จในการทำการงานต่างๆหรือว่าทำธุรกิจต่างๆนะคะเราต้องนะคะเป็นผู้ที่สร้างสภาวะที่เหมาะสมให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์แล้วก็รักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากครับสวยขึ้นเป็นกองครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากเลยนะคะเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ เราใช้แล้วมันเกิดผลเราก็อยากจะส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะนอกจากว่าเราจะสุขภาพดีนะคะเราก็จะมีภูมิคุ้มกันในการดูแลตัวเองด้วยนะคะก็ขอบคุณมากเลย FC ทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะก็อาจจะดึกหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจากว่าเรามีงานประจำที่ทำแล้วเราก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆตรงนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะได้เอาไปใช้ ในธุรกิจหรือว่าการทำงานของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ